ยินดีต้อนรับสู่รายการ พุทธาอาถรรพ์ อึดอัด แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ผมพยายามขยับตัวตื่นแต่ไม่สามารถทำได้ ร่างกายมันหนักอึ้งราวกับไม่ใช่ร่างกายของผม หรือว่าผมจะถูกผีอำ ไวเท่าความคิด ผมรวบรวมสติตั้งใจจะสวดมนต์ให้คุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครอง แต่จู่ๆผมก็ดันทะลึ่งตัวลุกขึ้นนั่งพร้อมกับลืมตาอีกครั้งในความมืดเสื้อกล้ามสีขาวหม่นที่ผมใส่เปียกเหงื่อโชกไปทั้งตัว ผมยกมือหนาสากอย่างกับคนทำงานมาทั้งชีวิตขึ้นลูบหน้าตัวเองแรงๆหลายครั้ง ก่อนจะเหลียวมองไปรอบๆห้องอย่างระแวดระวัง จู่ๆก็รู้สึกถึงไอเย็นยะเยือกแล่นปราดไปทางด้านหลังจนขนอ่อนบริเวณต้นคอลุกเกลี้ยว หัวใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะกระเด็นออกมาข้างนอกอก ผมรู้สึกได้ ว่าที่มุมห้องข้างตะกร้าผ้ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาที่ผมตลอดเวลา ผมค่อยๆกลืนน้ำลายเหนียวลงคอด้วยความยากลำบากคิดในใจว่าโดนแล้วกูโดนผีหลอกแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังทำใจกล้าตะโกนออกไปถามจนสุดเสียง ใคร เสียงเล็กแหลมหัวเราะตอบกลับมาจากมุมห้องทำให้ผมถึงกับผงะ ผมเห็นเงาดำขนาดเล็กเคลื่อนไหวไปมา ราวกับกำลังเล่นสนุก ชิบหายแล้ว ผีแน่ๆผมรีบเขย่าตัวสุดาหวังให้เธอตื่นทว่าเธอกลับนอนตัวเย็นเฉียบราวกับศพ ใบหน้าของเธอนั้นเน่าเฟะเต็มไปด้วยหนอนชอนไชยั้วเยี้ยหน้าสะอิดสะเอียนสสุดา ผมตกใจสุดขีดกระถดตัวหนีจากฟูกนอนจนสุดมุมห้องแต่นั่นทำให้บางสิ่งบางอย่างค่อยๆยื่นหน้าเข้ามาจากทางด้านหลังจนแนบชิดใบหูของผมแล้วกระซิบเบาด้วยเสียงยะเยือกว่า
พ่อจ๋า
เฮ้ยกูไม่เคยมีลูกผมสติแตกลุกขึ้นวิ่งพรวดไปที่ประตู ทว่ากลอนประตูกลับล็อกแน่นจนเปิดไม่ออกผมทั้งเขย่า ทั้งเอาตัวกระแทกทั้งยกเท้าถีบประตูจนสุดแรง เปิดสิเว้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย ผมสะบัดราวกับคนบ้า วิ่งถลาไปที่หน้าต่างที่เปิดรับลมเอาไว้ตั้งใจจะกระโดดลงไปจากห้องเช่าชั้นสอง เอาวะ ขาหักแม่งก็ยังดีกว่าถูกผีหักคอนาทีนั้นผมคิดแค่นั้นจริงๆแต่ว่าเฮ้ย